น้องประชาชนฝากมาถามกันเยอะนะครับ ในฐานะที่ท่านดำรงตำแหน่งผบ.ทบ.ถึง3 ปีเนี่ย นะครับแล้วก็จะให้ความมั่นใจหรือให้สัญญากับพี่น้องประชาชนกับรัฐบาลกับนักลงทุนยังไงบ้างครับว่า ภายใต้การนำของท่านเนี่ยเราจะไม่มีการปฏิวัติรัฐประหารเกิดขึ้น
คำถามนี้เนี่ยก็ถามมาทุกผบ.นะ และทุกผบ.ก็ตอบหมดแล้วนะแต่เพราะนะก็คือ โอกาสของการทำเรื่องพวกนี้เนี่ยนะ โอกาสเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยเป็นศูนย์ นะเป็นศูนย์หมด นะ เพียงแต่ว่าบนพื้นฐานเนี่ย ของอย่าให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ย สร้างเงื่อนไขหรือสร้างปัญหาที่รุนแรง นะ ความขัดแย้งที่รุนแรงนะที่กระทบ ต่อความเดือดร้อนหรือความอะไร ซึ่งผมถือว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมื่อวานก็ตอบไปแล้วว่าทหารไม่มีความผิดเรื่องพวกนี้ นะ และผมอยากให้ทุกคนเนี่ยร่วมกัน สร้างสรรค์ในสิ่งเหล่านี้นะ สร้างสรรค์ช่วยกันขจัดเงื่อนไข ต่างๆเหล่านี้ให้มันหมดไปให้มันติดลบ ให้มันติดลบ นะ ศูนย์ก็ไม่พอต้องให้มันติดลบเลย แต่การจะติดลบได้เนี่ยทุกคนต้องช่วยกัน สร้างสรรค์ช่วยกัน ทำอย่างไรก็ตาม ขจัดเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้ให้หมดไป จากประเทศไทย
ท่านค่ะ
แสดงว่า